แดนวันนี้เราอยู่กับของเล่นกันอีกแล้วนะครับโอ้โหดูสิครับมีตั้งแต่ตัวใหญ่ๆเลยโอ้ย ทูดูนโอ้ อินโนมินัสเฟล็ก แล้วก็ของเล่นที่อยู่ในกล่องคืออะไร Music Duck เจ้า นี่ เปิดโชว์กันหน่อย นี่แบบเปิดไฟเฉย นี่แบบเปิดเพลง โยกโยกโยก ประมาณนี้ละกันดูตัวต่อไป elephant ช้าง เอ้ยวิ่งเป็นวงกลมอ่ะ ซีบรา ม้าลาย ไทรเซราทอปส์ สไปโนซอรัส ไหนต่อดี นี่ เอาตัวนี้มาให้เจ้าทีเล็กกินเนี่ย ไทโรโนซอรัส ออกมาแล้ว ตัวนี้ก็คือเจ้ากอริลลา นี่แบคิโอซอรัส อินโดมินัสเร็กซ์ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ จะเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย